ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์
สวัสดีครับพี่พึ่งคร
อัรุณสวัสดิ์น้องชายอ่า
บ ครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้พึ่งก็อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะแหมเป็นไงโรงแรมนี้
อืม โรงแรมนี้นะครับผมพี่พึ่งอยากจะบอกว่าดีมากชื่อก็เวลาดีอยู่แล้วนะครับ
อืม อ่า
แล้วก็เหมาะกับผมมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเวลาดีๆแบบนี้นะครับได้อยู่กับคนดีๆกำลังจะไปเที่ยวสถานที่ดีๆ
อืม โอ้
ในช่วงเวลาดีๆแบบนี้โอ้โหสุดยอด
อืมมีความรู้สึกว่าเท้าไม่ติดพื้นแล้วรู้สึกลอย <laughs> แต่พี่ก็มีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันเนาะว่าได้มาเที่ยวกับน้องชายที่น่ารักที่แสนดีเออ่
<laughs> นี
ว่าแต่ว่าเนี่ยนะเดี๋ยวพี่คิดว่าพอได้เอ่อรับคำชมน้องแล้วเดี๋ยวพี่อะกะว่าเดี๋ยวจะไปหลับให้แบบว่าฝันดี
จะไปนอนแล้วเหรอครับ
ฮะจะไป
วันนี้เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ต้องพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไม่ใช่เหรอครับอย่าเพิ่งนอนสิครับอย่าเพิ่งนอน
อ่ะ อืม คืออย่างนี้คือว่าพี่อะนะตั้งใจจะพาแห้วเนี่ยไปเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวเราจากตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะ
อืม
ไปเที่ยวเลย
ไปเที่ยวเลยนะ
เออแน่นอน
อ่า
เออคือพี่จะพาไปเที่ยวธรรมชาติของที่จังหวัดอุดรธานี
โอ้โห
แต่ว่าการเดินทางเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดนึง
อืม
เราก็ถือโอกาสเนี่ยได้หลับบนรถนะ
โอ้โห ได้เลยเดี๋ยวสัญญาเลยครับว่าจะแอบถ่ายรูปตอนที่พี่น้ำผึ้งหลับแน่นอน
โอ้ยฉันหลับท่าสวยเธอไม่ต้องพูดหรอกอ่ะไปได้แล้ว
<laughs> อ่ะไปมางั้นเดี๋ยวฝากห้องหน่อยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับไปครับ
โอเคค่ะ หลับเปล่าอยู่ในรถ
โอ้โห เมื่อกี้หลับปุ๋ยเลยครับ
เหรอ
ก็ใช้เวลาเดินทางเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับ
โอ้ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำพานเนี่ยนะอยู่ที่บ้านแม่ ตำบลเชียงดาอำเภอสร้างคอมซึ่งที่นี่เนี่ยพี่คิดว่านะชาวบ้านที่เนี่ยเขาต้องเก่งมากๆเลยโอ้เขาจะต้องสามารถสร้างคอมได้ก็ต้องซ่อมคอมได้ที่บ้านนะมีไหม
อืม เพราะว่าเขาสร้างคอมได้ มีครับ
มีเครื่องไหนเสียมาเลยยกมาที่นี่มาซ่อมที่นี่ได้น่า
มี ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับคุณสวัสดี
จะซ่อมได้ทุกคนเลย
อ่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครั
ับสวัสดี
ะ
บสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักกับท่านนายอำเภอเลย
ครับผม
ท่านนายอำเภอสกลคือเรากำลังเถียงกันอยู่ค่ะว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยแหละค่ะอยู่ที่บ้านสร้างคอมเนี่ยเขาก็เมื่อสร้างได้ก็ต้องซ่อมได้ซ่อมคอมได้
ก็ต้องซ่อมได้ทุกยี่ห้อเนาะ
ทุกหลังซ่อมได้ ซ่อมได้ทุกหลังคาเรือนทุกครอบครัวเรือนเลยไหมคะ
อ๋อจริงไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับจริงๆแล้ว สร้างคอมเนี่ย เดิมเดิมทีเนี่ยนะครับ เล่ากันมาว่าสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านได้ อพยพไปอยู่ บริเวณบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำ
ค่ะ
บ่อน้ำเนี่ยภาษาอีสานเนี่ย คือคำว่าสาง นะครับแต่ทีนี้ไอ้ไอ้ไอ้ตรงตรงบ่อน้ำเนี่ยมันจะมีต้นคอมครับเป็นต้นไม้
อืม
พื้นถิ่นนะครับลักษณะทรงพุ่มเป็นเถามาขึ้นที่ข้างข้างข้างบ่อน้ำเลย
อืม
ชาวบ้านก็เรียกว่าบ้านสร้างคอม
เดาผิดหมดเลย
อ๋อ ใช่สร้างก็บ่อน้ำคอมก็ต้นไม้
อืม
ตอนหลังก็เลยเพี้ยนมาเป็น อำเภอบ้านสร้างคอมแล้วก็กลายเป็นอำเภอสร้างคอมปัจจุบัน
อื
อ๋
นี้ครับ
มค่ะ
อ
ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเป็นอ่างเก็บน้ำธรรมชาตินะครับของอำเภอสร้างคอมมีมานานครับชาวบ้านใช้ประกอบอาชีพประมงทำหากินเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนหลังก็เริ่มเริ่มมี ท้องถิ่นนะครับอบตเนี่ย ได้มีแนวคิดที่จะสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็เลย
ครับ
อืม
มีแนวคิดที่จะทำแพนะครับแพประมาณนี้นะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ย เริ่มเริ่มเดิมทีที่ที่อบตนาสะอาดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งโน้นนะครับแรกเริ่มเดิมที
อืม
ก็แรกๆก็จะมีไม่เยอะนะครับ
อืม
ตอนหลังก็เลยได้รับความสนใจจากพี่น้อง บริเวณใกล้เคียงแล้วก็ต่างจังหวัดเข้ามาเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับก่อนโค
อืม อ๋อ
อืม
วิดเยอะมากนะครับเยอะมากแล้วก็ช่วงหลังก็มี
ค่ะ
เทศบาลตำบลสร้างคอมก็เลยสร้างเพิ่มเข้ามาอีกท่าหนึ่ง บ้านบ้านแม่ที่เรายืนอยู่ปัจจุบันนี้ครับเพิ่มมาอีกท่าหนึ่งนะครับแต่แต่ขณะนี้เนี่ยเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
เรื่องอุปสรรคหลายๆอย่างเช่นจอกแหนทำให้ท่าท่านาสะอาดกับท่าสร้างสร้างคอมเนี่ยยังไม่เปิดบริการนะครับแต่ตรง
อืม
อืม
นี้ผมเห็นว่ามีความพร้อมที่จะสามารถเปิดบริการรับนักท่องเที่ยวได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลย หารือกับทางผู้นำประธานกลุ่มว่าผมว่ามันเปิดได้นะก็เลยประชุมกันแล้วก็มีมติว่าเห็นชอบให้เปิดผมเพิ่งมาเปิด
อืม
อืม
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
โอ้โฮ
ที่ผ่านมานี่เองนะครับ
อืม
นะครับ
ร้อนไหม
เอาตอนนี้ใช่ไหมครับ
ร้อนไหมเขาเปิดแบบร้อนๆเลย
<laughs> ดีร้อนเนี่ยเราต้องมาอยู่กับน้ำครับ
<laughs> เปิด เปิดไม่นาน
ครับ
<laughs>
<chuckles> ที่ถามว่าร้อนไหมคือเขาเปิดมาไม่นานมันเปิดร้อนๆเลยล่ะเออเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนรู้จักคนเออเขาเรียกว่าคนนอกยังไม่ค่อยรู้จักมากเท่าไหร่เออ
อ๋อ อื ม
คนในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเอ่อรู้จักกันเยอะอ่ะ
ครับ
ความน่าสนใจเนี่ยมีมากมาย
อืม
และที่สำคัญคือเราได้มาพักผ่อนอยู่กับน้ำโอ้โหสบายใจ
ใช
อ่ะ
่
เราลงแพกันเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับ
อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกัน
อา อุณหภูมิปกติครับ
ได้ยินไหม ได้ยินใช่ไหมพยักหน้าเออนั่นแหละถูกต้อง
<laughs>
<laughs>
โลกเป็นของเราเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ไปด้วยกัน
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เรามารวมเดินเคียงกันเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา มาเอ่อนั่งแพแบบนี้เนี่ยนะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะสามารถเลือกแพที่เราเนี่ยจะมานั่งเนี่ยมีแบบไหนบ้างคะแบบขนาดหรืออะไรยังไง
อ๋อครับ ก็แพเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอยู่ประมาณสามขนาดนะครับขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ แล้วแต่จำนวนนักท่องเที่ยวที่ต้องการหรือเป็นกรุ๊ปนะถ้ากรุ๊ปใหญ่แล้วก็แพขนาดใหญ่
อืม ค่ะ
ก็แล้วแต่จำนวนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็
ราคาล่ะคะ
ราคาก็ก็ประมาณ ครั้งแรกก็ชั่วโมงแรกก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับชั่วโมงต่อไปก็สองร้อยบาท
อ๋อคิดตามตามชั่วโมงใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับหรือไม่ก็เหมาทั้งวันเลยก็ได้ครับก็ประมาณวันละ หนึ่งพัน บาท
ส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาแบบมาอยู่บนแพเขาจะ แน่นอนเลย
ทำอะไรกันบ้างเนาะ
ใช่ฉันว่าเนี่ยอย่างแน่นอนเลยอยู่อย่างเงี้ย
อืม ครับ
คงว่ายน้ำได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับได้ครับลงเล่นน้ำเนี่ยเนี่ยได้เลยครับเนี่ยครับ
อ๋อเล่นน้ำได้
ใส่ชูชีพ
เพราะน้ำน้ำลึกไหมคะ
น้ำลึกครับตรงนี้ลึกแล้วฮะ
แล้วอย่างอาหารอะไรต่างๆที่เราสั่งมากินเนี่ยนะครับ
ครับ อาหารก็ก็จากจากบนบนท่าเรือ
ครับ
จะมี มีร้านอาหารแล้วก็จะมีเจ้าที่มาส่ง
พูดถึงว่าล่องแพแบบนี้เนี่ยนะครับ เราทำอะไรได้ทุกอย่างเลยบนืนี้
อ ม
ครับ
รวมถึงการกินด้วยครับพี่พึ่ง
อ่ะ
ตอนนี้
หิว
<laughs>
ฉันก็หิว
เราไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับ
หาอะไรไม่ได้มากกว่านี้เรานอกจากโทร
<laughs>
เพลินละสิดูแพอื่นเป็นยังไงชอบไหมมานี่
<laughs> ชอบมากเลยครับบรรยากาศดีมากแล้วก็
อืม เนาะ
อยู่บนนี้ทั้งวันก็ไม่เหนื่อยครับเพลินมากครับ
อืม เออจะไปเหนื่อยได้ยังไง
อืม
เออเรือก็ไม่ขับ
<laughs>
<laughs> พายก็ไม่ต้องพาย
ไปก็ไม่ต้องไป
นั่งเฉยๆแถมกินเออดูวิวเออ
ใช่ เออ แล้วก็นอน
นอน <laughs> มันเหนื่อยตรงไหนเนี่ยฮะเออ
<laughs>
ว่าแต่เนี้ยนะจะบอกกับแพ้วว่า
ครับ
พี่ทราบมาว่าเวลาตอนช่วงแบบ เย็นๆเนี่ยนะเราได้สัมผัสบรรยากาศยามเย็นแล้วก็ยังได้มีโอกาสชมพระอาทิตย์ตกดินสวยๆที่บริเวณนี้ได้อีกด้วยเขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินเลยนะ
อืม
ก็อยากจะ เชิญ ทุกท่านนะครับ มาเที่ยวอำเภอสร้างคอมนะครับอำเภอสร้างคอมนี่อยู่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดอุดรธานีไม่ไกลมากนะครับ การคมนาคมก็สะดวก เรามีอ่างน้ำพานนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ถือว่าเป็นหัวใจการท่องเที่ยวของอำเภอสร้างคอม
อืม อืม อืม
มีแพมีอาหารที่อร่อย
ครับ
นะครับมีน้ำที่ใสสามารถเล่นน้ำได้นะครับ
ค่ะ อืม
อืม
ถ้าเรามาเช้าๆเนี่ยเราสามารถชมดอกบัว บานอยู่ตามบริเวณรอบอ่างน้ำพานได้นะครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านที่เป็นนักท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
เรามีวิถีชีวิตของพี่น้องชาวสร้างคอมชาวประมงนะครับให้ที่น่าสนใจแล้วก็มีสินค้าโอท็อป ที่จะ รอ จำหน่ายบริการให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับยินดีมากครับยินดียินดีครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณมากค่
ยินดีครับยินดีครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ะ
ครับ
เอาเลย
โอ้
นี
ย <laughs>
่
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
โอ้ย
อะไร
อืม ครับ
ทำไมอะไรมันจะแบบว่าง่วงหะง่วงเหงาหาวนอนเลยขนาดเนี้ยฮะ
ง่วงจริงๆครับ
นี่มันเพิ่งเช้าเองนะเนี่ย
ก็เมื่อกี้
นอนไม่อิ่ม
นอนไม่อิ่มครับ จริงๆแล้วนอนอิ่มครับ นอนหลับสบายมากที่พักก็ดีมากๆเลยนะครับ
อืม อืม
ตอนนี้ยังรู้สึกว่าเมาที่นอนอยู่เลย แล้วที่สำคัญก็คือว่าพอมาถึงที่นี่นะครับ ก็ได้กินทั้งข้าวจี่ ได้กินทั้งข้าวเหนียวปิ้ง
อืม
โอ้โห
อืม
ยิ่งไปกันใหญ่เลยตอนนี้ครับ
โอ้โฮ
อืม
กินข้าวเหนียวแต่เช้าเนี่ยแหละนะ
ครับ
หือ ก็ไม่ไม่แปลกหรอกที่จะง่วงนอนเนาะ เออ
<laughs>
นี่รู้สึกแต่งตัวพร้อมเลยนะเนี่ยเออ
อา
เออ วันนี้จะพามา เอ่อ เที่ยวทะเลบัวแดงเราจึงต้องตื่นแต่เช้ากัน เพราะว่า
อืม
บัวเนี่ยมันจะแบบว่าเห็นสวยงามเนี่ยตอนช่วงเช้าอืม
ครับ ทะเลบัวแดงที่เป็นแหล่งอันซีนของอุดร
อืม ถูกต้องครับ
ทางซ้ายก็ ไม่มีทางขวาก็ไม่เห็นจะมีบัวแดงเลยผมเห็นมีแต่แหนนะครับพี่พึ่ง
เข้าใจคำว่าทะเลป่ะ
ทะเล
ทะเลก็ต้องออกไปทะเล นี่ยังไม่ได้ มันเหมือนกับอยู่ด้านในอยู่
อ๋อ
อ่า ต้องนั่งเรือ ต้องนั่งเรือไป
ถ้านั่งเรือออกไปแล้วจะต้องเจอกับบัวแดงแน่นอน
ใช่แล้วครับ
แล้วถ้าไม่เห็นบัวแดงอะครับ
ก็ไม่เห็นไง
อ้าวแค่นั้นเอง
อ่ะ ก็ใช่ดิ อ่ะ ไม่เห็นบัวแดงแล้วจะเห็นได้ไง
ไม่เห็นบัวแดง <laughs>
แต่เชื่อมั่นได้เลยว่ามันจะต้องได้เห็น
อา
เออ ตอนนี้มันเป็นหน้าของเขา
อื
อ่ะถ้าเผื่อได้เห็นแล้วจะทำไง
ม ก็จะถ่ายรูปครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ครับ
อ่า
อ่า
โอเค ไป
ไปเลยเหรอครับ
เออ ไปเลย ชอบไหมแห้ว
ชอบมากครับพี่พึ่งโอ้โหมาถึงตรงนี้เนี่ยดอกบัวนี่หูสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ
อืม เข้าใจคำว่าทะเลแล้วใช่ไหมเออเวลามันมองเห็นแล้วมันแบบว่าดูแล้วมันเหมือนกับสุดลูกหูลูกตาเนาะเออ
เข้าใจคำว่าทะเลแล้วครับ อื ม
นี่มันเป็นแปลงหนึ่งเท่านั้นเองนะเออพออันนี้หุบเดี๋ยวมันก็จะมีแปลงอื่นที่มันบาน
ครับ อ
อ๋อื
ม
เดี๋ยวก่อน แนะนำให้รู้จักกับท่านนายอำเภออ่า
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าหากว่าเราอยากจะมาเห็นดอกบัวที่สวยๆแบบนี้เนี่ยในแต่ละปีเราควรจะมาช่วงไหนบ้างครับ
ครับ ช่วงเวลาที่เที่ยวเนี่ยก็จะเริ่ม ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเป็นต้นไป
ครับ
อ่า สิ้นสุดดอกบัวเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเดือน กุมภา ปลาย ๆ กุมภา มีนา
อืม ครับ
ครับ ก็อยู่กับสภาพอากาศด้วยนะครับ
แต่อย่างวันเนี้ยพี่พึ่งเนี่ยปลุกผมมาตั้งแต่เช้าเลยเพื่อที่จะให้มาดูดอกบัวผม
ครับ
แน่นอน
ก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องตื่นเช้าๆมาดูดอกบัว จริงไหมฮะ
<chuckles> จำเป็นครับ เพราะว่าดอกบัวเนี่ยโดยธรรมชาติของเขาแล้ว
เพราะอะไรครับ
อ่า พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเขาถึงจะเริ่มบานออกมา
อ
ถ้าพือร่วง
ม
ช่วงแดดร้อนเนี่ย อ่า จะเป็นกลางวัน บาง บางปีก็เป็นกลางวัน ถ้าอากาศเย็นไปถึงบ่ายเนี่ยก็บานไปถึงบ่ายก็มีนะครับ
อ๋อ
ครับ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยครับ
นอกจากมาดูบัวนะที่สวยๆแล้วเนี่ย
ครับ
เวลาเรามาเช้าๆเนี่ยบางทีเราก็จะได้เห็นนก
อา
แบบอ๋อ
ครับ
มีหลากหลายนก
มีนก
ครับ
หลากหลายสายพันธุ์มากเลย
ครับผม
ครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นที่พื้นที่อนุรักษ์ พี่น้องประชาชนก็จะช่วยกันดูแลรักษาไม่ให้ เอ่อ เกิดการทำลายนะครับ นกเขาก็อาศัยอยู่ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นรอบ ๆ เนี่ยมี มีการทำประมงนะครับ
ครับใช่
มี
อือฮึ
ใช่ๆ
มี มียอ มียกยอ มีการหาปลา ปลาครับนี่ก็จะเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์มาก
ค่ะ
ให้เป็นที่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มาหาปลาไปเพื่อบริโภคครับ
ดอกบัวที่เราเห็นอันนี้เป็นดอกบัวพันธุ์อะไรอะครับ
เอ่อ เป็น เป็นพันธุ์พื้นเมืองครับ เป็นบัวสายครับ
อืม
นอกจากที่เรา อ่า เห็นที่สวย ๆ งาม ๆ เนี่ยครับ สามารถเอาสายบัวเนี่ยไปประกอบอาหารได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
แล้วส่วน กลีบบัวเนี่ยก็มี พี่น้องที่ทอ ทอผ้าครับก็เอาไป
ครับ
เอาไปทำการย้อม ย้อมสีผ้าให้กลายเป็นสีดอกบัวนี่ด้วยครับ ครับ
อืม
แห้วก็เคยมาทำไงที่
ใช่ที่พี่เพิ่งพาผมไปที่บ้านโนนกอกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเนี่ยแหละก็คือบัวสายเหมือนกันเลย
ครับ
อ
เอือ
ม
เออ เวลาของรายการก็จะหมดลงแล้วเนาะ
อืม
แต่ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้อยากจะแบบนี่ให้ท่านนายอำเภอเนี่ย
ครับ
ครับ
นะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมแล้วก็คนที่ชมรายการอาจจะมีที่ต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ให้มาเที่ยวที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
อืม
แล้วก็อำเภอกุมภวาปี
ครับผม
ครับ ครับจะเห็นว่าวันนี้นี่อากาศก็ดีนะครับบัวเราก็สวยนะครับ
ครับ
อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะครับได้มาท่องเที่ยวมาเห็นกับตัวเองนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับทะเลบัว
อืม
ใช่เห็นด้วย
แดง ที่ที่มีการประชาสัมพันธ์ออกไปหลายๆที่นะครับแล้วก็พื้นที่ของเราเนี่ยยังรอต้อนรับพี่น้องนักท่องเที่ยวที่อยากมาดูด้วยตัวเองนะครับแล้วก็นอกจากนั้นกุมภวาปีของเราก็ยังมีที่แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆนะครับอย่างเช่นสะพานหินธรรมชาติ
ค่ะ อืม ใช่
ครับแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวอำเภอกุมภวาปีเป็นคนน่ารักแล้วก็รอต้อนรับพี่น้องทุกๆคนที่จะมาท่องเที่ยวด้วยความยินดียิ่งครับ
อื
อืม เห็นด้วยเลยค่ะ
ม เห็นด้วยเลยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับครับครับผมครับ
ที่พา ผมกับพี่ผึ้งมาเที่ยวครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ อา ตอนนี้เวลาก็หมดจริงๆเสียแล้วด้วยนะ
ครับผม
เอาเป็นว่านะคะ วันนี้น้องผึ้งแล้วก็น้องแฮวนะคะ ก็อ่ะต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับรายการ
เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ครับผม
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าหนุ่ม
ขอขอบคุณโรงแรมเวลาดีอุดรธานี โทร ศูนย์ สี่สองสองหนึ่ง เก้าสองหนึ่งเก้า